เอ้ยจัง ไอ้เนี่ย พี่เดียวคือด็อกดี ด็อกดีคือพี่เดียวพี่เดียวไม่มีเสียงพี่เดียวไม่มีเสียง เอ็ง เอ็งเอ็งเอ็ง อุกะอุกะอุกะ อุกะ พี่เดียวคือด็อกดี ด็อกดีคือพี่เดียว พี่เดียวเดียวเดียวพี่เดียวเดียวเดียว พี่เดียวตัวใหญ่ พี่หมอนตัวเล็ก พี่หมอนเป็นชิวาว่า ที่อ้วนที่สุด ไม่ ก็ไม่ได้อ้วนอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเวลา พี่เดียวเวลาหมอนอะ อยู่คนเดียวแบบไม่มีใครอุ้มโอ้โห ดูเบามากเลย ไม่กี่กิโลแต่พอเรามาอุ้มเองโอ้โห ก็พี่เดียวบอก
พี่หมอนอยากขึ้นไปอะครับ ให้พี่หมอนขึ้นไหม
จะ
อ๋อน้องจะอุ้มเหรอครับ
ครับรับรอง
<laughs>
พี่หม่อนคือด็อกดีด็อกดีคือพี่หม่อนพี่หม่อนหม่อนหม่อนพี่หม่อนหม่อนหม่อน อ้า
ให้พี่เดียวร้องเพลงอะไรครับ
เอา ให้พี่เดียวดูเหมือนพี่เดียวจะร้องครับแต่ ผมพูด
อ๋อเสียงพี่เดียวเป็นยังไงนะ <laughs> ในเสียงพี่เดียวครับ
พี่เดียวคือด็อกดีด็อกดีคือพี่เดียวพี่เดียวเดียวเดียวพี่เดียวเดียวเดียว
ว้าเสียงพี่เดียวเป็นอย่างนี้เหรอครับ